โมฝันนำ
ฝันว่า
ฝันว่า จักรยานคันนี้กับจักรยานน้อยกับจักรยานไอ้ต้นกล้านะ
อือฮึ
แล้วพาไอ้ต้นกล้ารถพาโมไปเล่นวัด
ไปเล่นวัด
ไปเล่นวัด บ่มีคนดอก
เว้าดังๆ
บ่มีคน
เออ
แล้วก็ไอ้ต้นกล้ารถพา โมน่ะ ไปเลาะทางป่า แล้วตอนที่โมสิเข้าไปสุดน่ะ โมเห็นบาตร
เห็นบาตร
แต่มันบ่มีแนวตั้ง
เห็นแต่บาตร
แนวตั้ง
เห็นแต่บาตรวางอยู่
เออ เออ
ใต้ต้นไม้บ่
หกขนาด
มีแต่ใบไม้เต็มเลย
เออ แต่ ใบไม้นี่ ส่ำนิ้วโมเลย ส่ำนิ้วโมเลย
ใบไม้ถมบาตรไว้
ใบไม้ บ่ถมบาตรไว้ มันจุบาตรสมมุติเด้ออันนี้บาตรเด้อ
บ่ บาตรตั้งอยู่บนใบไม้
นี่ นี่
เออ
สมมุติว่าอันนี้บาตรเด้อ
เออๆ
นี่มันเลิกส่ำนี้
อ๋อ อันปากบาตรแล้วโผล่ขึ้นมา
อืม
บาตรอันนั้นยังใหม่ๆอยู่
อืม
บ่ แปลว่าหยังน้อความฝันซูโม่บัดนี้ ซูโม่ฝันว่าไปเล่นวัดกับหมู่ พากันขึ้นจักรยานไปคนละคัน เข้าไปในวัดเลยไปเห็นวัดพัดเป็นวัดป่า มันสิมีต้นไม้หลายๆ
วัดป่านะ
วัดป่าบ้านนายอ มีต้นไม้หลายๆ
บ่แม่
โม่แล้วไปเห็นบาตรอยู่ใต้ต้นไม้
อัน
ใต้ต้นไม้ ใบไม้ก็หล่น กอง ครึ่งหน้าแข้ง ใบไม้กองครึ่งหน้าแข้งแล้วบาตรก็วางอยู่ บนใบไม้อีกทีนึง บาตรถูกวางถิ่มไว้แต่ว่าบาตรยังใหม่ๆอยู่ซูโม่วะ
มันตั้งอยู่เลย บาตรตั้งใหม่ๆเลย
ช่วยแปลความฝันให้ซูโม่แหน่เด้อ
แถมอันนั้นนำเด้ รถคันนี้นะลุยป่านั่นนะ
ขึ้นจักรยานลุยป่าเลย
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังเลย
เออ แม้ว่า
เห็นเลขอยู่บ่
บ่ฮู้ว่าบ่ได้สังเกต
โม่คิดว่างวดนี้เลขสิออกหยัง
บ่ฮู้
บ่ฮู้ อันนี้ซูโม่นี่ สมัยยังน้อยกว่านี้นี่ เป็นนักใบ้หวย <laughs> บอกหวยคนถูกหลายงวดติดต่อกัน แต่ตอนนี้ บ่มีแล้ว เส้นหายแล้ว เพราะว่าใหญ่แล้ว